Day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
สวัสดีครับ
ไอ้น้องคนนี้มันเนียนเนี่ยนะ
หลับตาก็พอครับ
พี่
กัดฟันด้วย
พี่เออพี่ผมขนลุกพี่
พี่เหรอ
หน่อยครับ
ไอเซลฟี่อยู่เหรอครับ
ฮะ
มาถ่ายด้วยได้ไหมครับ
อืมได้
ทุ่มเม
ให้ดูอะไรให้ดูอะไร หลับลุงต้องหลับตาหลับหลับตาโอเซีย
ใครยิงอ่ะ
ต้องทำอีกเหมือนกัน
ตัวเหรอ
กูยิงแม่กูยิงกูยิงแม่กูยิงแม่คัน
เอาไปตรงนี้
กูวิ่งไปใต้สโลปนะมาเช็คกับกูหน่อยดิ
มาได้ได้กูวิ่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยเมืองปืนน่าสนใจนะว่า
มึงยิงเขาด้วยแม่คานอ่ะจะได้ไปไหนไม่ได้
ม่อนอย่าวิ่งแยกนะ
น่าเล่น
ใต้สโลปกูใครอ่ะข้างหลังอ่ะ
ผมผมผมคุณน่าจะแตกเยอะนะคุณยิงแตกไปสามตัวแล้ว
เดี๋ยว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 อุ้มมาลงรวมลงสโลปได้ไหม
ได้
อุ้มมารวมอุ้มมารวม
หน่วยซิลหน่วยซิลหน่วยรบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวอุ้มไปเดี๋ยวอุ้มไป
ห้าคน
อาจจะไม่ได้ใส่ไหมนะไม่เป็นผลเป็นที่อะไรไม่ใส่การออกได้เลยก็เป็นของ
น่าเล่นนะน่าเล่น
โอ้ยี่สิบแม็กกูจะหมดแล้ว
มารวมสโลปนะ
น้ำคนละเครื่องติดหมดแล้ว
เหี้ยคุณน็อกน้ำ
โอ้ยมอนโคตร
ไอ้เหี้ยมันดีอ่ะมันกินไม่มันกินแล้วไม่อันนี้อ่ะ
ไม่ยกใช่ไหม
เออมันไม่ยกอ่ะ
ตำรวจแตกหมดใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ยังยังไม่รู้ยังไม่ชัวร์
ก็แตกหมดแล้วเว้ย
นับดินับนับก่อน
เอามารวมไหม
ใต้สโลปมี
ข้างในแม็กแตก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังใต้ปล่องหนึ่ง
พี่แม่งผมแม่งเมาอ่ะ
เมา
เมืองปืน เท่อะ
ไม่ครับ
อยากเล่น
ตำรวจต้องต้องบอกว่าตำรวจเขาแก้แผนมาเหมือนกันครับไม่ใช่แบบว่าจะง่ายทุกครั้งเลยถูกต้องปะล่ะเราอาจจะเล่นดีอยู่แล้วเราอาจจะเล่นเราอาจจะเล่นดีแล้วครับแต่ว่าตำรวจเขาแก้แผนมาดีเหมือนกันครับทำให้ทำให้เราแบบว่าหวั่นไหวอย่างเงี้ยมันไหม
ใครก็ได้อะเอาที่เหลือวิ่งหาเป็นคู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฮะเลยฟ้า
ตรงนี้คนตรงนี้คนโอเค
ใช่ใช่
ครบแล้วครบแล้ว
หาเลยหาเลย
คนสิบคนใช่ไหม
เออหาเลย
มันอ้อมหลังแล้วฟังกู
นี่อะไรอ่ะ
ทุ่มเม
เดี๋ยวให้ดูอะไรเดี๋ยวให้ดูอะไร
ลุงต้องหลับตาหลับหลับตาโอเซียเดี๋ยวให้ลืมแล้วบอกนะ
อ่ะฮะ
ก็เดี๋ยวให้หนูให้ลืมแล้วค่อยลืมนะ
ได้
หลับเลยนะหลับหลับจริงหรือหลับปลอม
หลับจริงดิหลับจริงเนี่ยอ่ะหลับจริงหลับจริงอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสามลืมยาฮูใครทำลุง
มึงไงสัตว์เหี้ย
มึงสีเหี้ยฟิล์ม
วะทุ่มเม
หมดแล้ว ต้องแท็กแล้วไหม หมดแล้วนะ ต้องแท็กแล้วหรือเปล่า
สวัสดีครับ
เสียงมาแบบกูกลัวเลยเฮียเสียงมาแบบกูแบบ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
กาเลมครับ
หน้าตาน่ารักนะครับ
ครับผมครับรู้ตัวครับ
มีแฟนยังครับ
ไม่มีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้น้องคนนี้มันเนียนเนี่ยนะ
แค่นั่งยิ้มแล้วแบบ หลับตาก็พอครับ
พี่
แบบกัดฟันด้วย
พี่เออพี่ผมขนลุกพี่
พี่เหรอ
หน่อยครับ
ไอเซลฟี่อยู่เหรอครับ
ครับ
ขอถ่ายด้วยได้ไหมครับ
อืมได้ครับ
แล้วก็ขอแบบแนบแบบแนบหน้าหน้าแนบหน้าได้ไหมครับ
พี่เอ้ยพี่พี่ผมขนลุกพี่เอ้ย
ขนลุกทำไมครับ ก็เป็นผู้ชายด้วยกันนี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
พี่ผู้ชายอะไรพูดกันอย่างนี้ครับ
ก็เรารักเด็กไง
อ๋อครับ
หันไปเร็ว เห็นจมูกไหมเนี่ยฮะ
เพื่อนนะเขาพาเขาพาไปอ่ะเขาจะพาไปเที่ยวอ่ะไปดิ
ไปไปไหนพี่เอ้ย
หืมไปเที่ยวไหมจ๊ะ
พี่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 
นี่เขาพาไปเที่ยว
กลัวพี่กลัวพี่
เที่ยวเองลองดูลองดู
เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนสัตว์ไปไหมจ๊ะ
พี่เอ้ยพี่
เปิดตา
ผมกลัวพี่เอ้ยไอ้ปล่อยผมไปมีอนาคตที่ดีเถอะครับ
มีอนาคตกับพี่นี่แหละ มามาเร็ว
พี่พี่ผมกลัวพี่
มาเร็ว
ตอนแรกมันลูกไอ้จ่อยจ่อยติดโอซี
นี่เร็วมา
โอ้พี่
จะไปดูงูในบูธพี่ไหมล่ะ
อะไรนะครับ
พี่มีงูอยู่ในบูธอะรองเท้าอะไปดูไหม
โหยสัตว์เลยกูกลัวว่ะ
พี่พี่เจดีอาแล้วแบบนี้แล้วครับ
มีงูอยู่ในบูธฉันอะไปดูหรือเปล่า
ไม่ไม่ดีกว่าครับงูผมก็มีครับรอบเอวครับ
โอ้โหรอบเอว
ไว้ไว้สนใจก็ติดต่อได้นะครับ
พี่พี่อย่าพี่ทำแบบนี้พี่
แบบผมชอบคุณมากเลยอะ
พี่ พี่เอ้ยพี่ผมผมกลัวพี่เอ้ย
แล้วผมไปแล้ว งูในบูธคืออะไรวะ
งูเขาครับ
ฮะ
เขาใช่ผมไปดูงูเขาครับ
งูที่เขาเลี้ยงไว้ใช่ปะ
เสียงเอ้ยฟังเสียงเขาดีหลังกล้องอะฝากฮันนี่ฝากชื่อเจจังหน่อยเจจังคือคนเมื่อวานปะ
ผมไม่รู้ครับ ผมยังเด็กน้อยผมไม่รู้ครับแต่งูผมใหญ่กว่าเยอะครับ
เอ้ายังเลี้ยงงูด้วยเหรอ
ครับรอบเอวเลย
ไม่ฉกตายเหรอวะ
มันมีพิษอยู่ครับ
สนใจไหมจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่ไอพี่ผมกลัวพี่เอ้ย
มาเร็ว มา มาเร็ว
โอ้ยพี่
นี่มา
หิวโซ
มาเร็ว
เลยพี่เอ้ย
พี่มีขนมนะมาเร็ว พี่มีขนมอร่อยนะ หวานด้วย
พี่เอ้ยผมกลัวจริงครับพี่
ไปแล้วเหรอ เอ้าจะไปกินเหรอ
มาเร็วมา
ไปดิไปดิ
อืม
โอ้ย
มาเร็ว
พี่ก็กลัวพี่ก็กลัว ไอ้พี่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 มันมีคนหิวไหมพี่ผมกลัวพี่พี่มันไปพี่
ออกแล้ว
พี่ช่วยผม
กลัวหมีเหรอ
พี่พี่ดูพี่ ผมเสียวสันหลังผมไม่หมดแล้วครับ
เดี๋ยว
จะหันหลังให้แล้วครับ
เดี๋ยวสันหลัง
โอ้พี่อยากให้พี่ใกล้เกินไปแล้วพี่เอ้ยพี่ใกล้ไปแล้วพี่ ห้าปีแล้วห้าปีแล้วครับเจอกันนะครับ ไอพี่หัวเหลืองเจอเอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่ พี่หัวเหลืองกับผมรอ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปลัดล้อรอบบ้านค่ะ ไปดูกันค่ะว่าข้างบ้านเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือป้าข้างบ้านหลีกเลี่ยงไม่ได้ <laughs> นี่คือสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะสระใบเตยเขียวเชียวต้นขี้เหล็กนี่ก็คืออยู่ข้างๆบ้านเลยชอบกินมากถามว่าใครปลูกแม่ผัวปลูกมาตั้งแต่สมัยอ๋อแม่ผัวบอกว่าเอาไปเล่นทุกคลิปให้ค่าตัวบ้างนะ <laughs> ไม่มีจ้าส่วนหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นนาข้าวแบบนี้เลยค่ะเขียวชอุ่มเวอร์ซ้ายติดนาขวาติดสระตัวบ้านติดธนาคารเยื้องๆบ้าน
ใช่พี่ทำนี้เสร็จพี่จะไปละ
จะเป็นมะลินะคะที่
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
สวัสดีค่ะ
ตรงเนี้ยปลาไม่กินเหยื่อกูเลยเนี่ย
แล้วมันต้องเงียบๆไง
เออมันต้องเงียบๆ
มันไม่กินมันมันกลัวหน้ามึงหรือเปล่า
มึงนั่นแหละ ทั้งวันไม่ถ่ายมาเปิดแฟลชสองตากูเนี่ย
ก็กูอยากได้บรรยากาศ
ตอนแรกเห็นเปลี่ยนชุดก็เลยแต่คิดว่าหูแมวสีดำน่าจะใช่แน่นอนจำแมวได้ด้วย
ไม่เอา
หรองั้นนั่งเป็นเมียก็ได้
โอ้เมียกูเยอะกว่าเพื่อนอีก
ติดหล่อซะแล้วอ่ะ
โอ้นี่
เปิดแฟลช
วันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะไปกันหรือเปล่า
ไหนขอดูเหยื่อหน่อยดิเอาอะไรมาให้ปลากินอ่ะ
นี่ไง
อะไร
แต่รอลองถามดูครับถ้าถ้ามีคนไปก็ไปครับผมว่ามันมันชิลดีตกปลา ครับผม
ว้า
ได้ครับถ้าถ้าถ้าไปก็ให้คุณศักดิ์โทรหาผม
น่ารักว่ะ
ไม่แต่ผมไปเจอ TikTok อ่ะพี่โดนไอ้ไอ้ปัญญาอ่อนเจจังฆ่าลง TikTok ผมรับไม่ได้จริงว่ะอันนี้
โอ้วินเดียวเองไอ้เฮียแล้วมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้
สัตว์
เจจัง
เสื้อกันหน้ามึงอะไรม่วงกันเนี่ย
แหมช่างกล้ามาว่า มึงก็ม่วงเหมือนกันนั่นแหละ
ม่วงอะไร
ม่วงอมเขียว ซื้อเสื้อมาใส่ของกูดีๆทักกูได้บอกซื้อผ้านวมมาทำไม
ก่อนเหมือนอยู่นะ
ไม่ต้องพูด
พูดเหรอ
วันนี้ต้องแต่งตัวสดใสนิดนึง เพราะว่าเราจะมาปุ๊บปั๊บรับโชค
ว้าว
ยัง
ยังเหรอ
ที่บอกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคนี่คือจะลุ้นของรางวัลใน
เด็กสมัยนี้มันโตเร็วเนาะ โอ้โหบึ้มบึ้ม เด็กสมัยนี้มันโตเร็วจัง
เมื่อมะเขือโดนหลังเข้าโอซีว่าด้วยเรื่องหิวข้าว
น้องชายพี่สั่งข้าวให้พี่กินดิ เฮ้ยน้องสั่งข้าวให้พี่กินดิพี่หิวข้าวอ่ะ น้องสั่งข้าวให้พี่กินดิ น้องพี่หิวข้าวสั่งข้าว เอาเลยเรื่องเลย เฮ้ย อะไร จะมาจ้อแจ๊ะ อุ้ยอุ้ยตบทำไมอ่ะ
ถึงแพ้สิบหนึ่งก็ตัดช็อตมาอยู่ดีเท่า
ตบกูหัวโยกเลยนะได้
ใช่เหรอ
ตบกูหัวโยกนะ
หวานใจละแต่ว่าจริงเหรอคนเมื่อกี้นะ เขาเลิกกันแล้วนี่
ตบใคร ตบใคร เฮ้ย อุ้ย
อันนี้ทรงหลังเข้า
นะคะจะบอก
แต่พอเธอหูแล้ว
ที่ชอบ
ที่เลิกอยู่บ่ เมา เลิกบ่ได้ก็คนมันหาหมดใจ ไปแล้ว
เสียงแบบ
หากมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังได้ ก็หัวใจ มัน หา อยู่บ่ ละอายใจบ่ที่ที่เขาแต่เคยอยากขอแค่ฉันที่หัก บอกแค่อย่างเธอ นั้น
รีนะคืออะไรอ่ะ
ฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังได้ ก็หัวใจ มัน
เสียงกินปูอ่ะ
ใจบ่ อยากขอแค่ฉันที่หัก บอกแค่อย่างเธอ แต่ฉันบ่ให้หัก
หัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวร้ายให้เธอ
เออก็ลงไป ไม่ได้แพ้ควยห้าตุ่มกระจอก
ครับพี่
อ๋อจะแพ้กูออกเกม
โอ้โหผมออกตอนไหนอะผมเข้าตอนไหนก็บอกให้เช็คหรอกพี่ไม่เช็คอะ พี่ไปเช็คหรอกเดี๋ยวเขาให้เช็คได้นี่พี่ ถ้าพี่ไม่เช็คอะครับ
มันเช็คหรอกตาย
อ๋อสงสัยสงสัย ทู เค นี่มีโม่งเดียวครับพี่
ไอ้บ้าไอ้เอ๋อไอ้สัตว์คนเขาจำได้กันหมดไอ้น้องไอ้เหี้ย
ใครน้องพี่ครับ
ได้หมดเว้ยเขาเขาเขารู้กันอะว่ามึงแบบจะแพ้หนีอะขยะ
ลองนี่คนลอง
เว้ยจะดูหลอกได้ไงไอ้สัตว์ว้าหนีบ้า
ดูได้ครับ ดูได้ครับ ดูเข้าเกมดูเข้าเกมครับ ดูหลอกเข้าเกมครับ ดูหลอกเข้าเกมครับ
ต่อยมันจะไปต่อยมัน
แต่ถ้าถามว่า แอล เค โหดไหมมันมันเคยมียุคสมัยหนึ่งครับที่โหดมากๆอ่ะ ที่ตีกับผม แล้วต่อยกันอ่ะแม่งยืนยืนโคตรเยอะของมันอ่ะต่อยมาเปล่าอ่ะ